สำเร็จความประสงค์หลวงปู่สงฆ์เป็นพระที่เก่งมากเรียกว่า ในภาคใต้ของเราเนี่ยนอกจากหลวงพ่อทวดหลวงพ่อคล้ายก็มีหลวงปู่สงฆ์เนี่ยที่โด่งดังที่สุดเนี่ยฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีไว้เป็นที่ระลึก ไปบูชาก็เชิญติดต่อได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีวัดบ้านทุ่งเสรียังมีเหรียญหลวงพ่อคล้ายเหรียญหลวงพ่อกลายและสเคล่าซึ่งดังที่สุดในสมัยนั้นได้สร้างไว้ พระสเคล่าสร้างจาก ลาวาจากภูเขาไฟเนี่ยเพิ่มพลังแล้วก็มี ยังสร้างได้เป็นวัดอย่างยิ่งใหญ่ที่ประจวบคีรีขันธ์ แต่มีโยมเข้ามาสนับสนุนก็คือท่านดร.พจน์ อารามวัฒนานนท์ทอดกฐินตลอดกาลตลอดไปวางเป้าหมายนอกจากท่านแล้วเนี่ยก็ให้ลูกต่อกันไปถึงหลานเหลนโหลนต่อกันไปชั่วกาลนานเนี่ยฉะนั้นวัดจะดีก็บอกวัดจะดีต้องมีคนสนับสนุน พระจะดีก็ต้องมีการ ปฏิบัติหรือทำในสิ่งที่ดีงามโยมสนับสนุนเพราะลำพังพระเนี่ย ทำอะไรไม่ได้คิดแล้วเป็นลมเนี่ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์คิดแล้วต้องเป็นรูปธรรม อาตมาทำหลายอย่างที่โยมเห็นแล้วเขาชื่นชอบ ว่าหนึ่ง สร้างการปฏิบัติเนี่ยไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมเสียหาย ฉะนั้นเมื่อเราให้เกลียวมันปีนกันแล้วเนี่ยความโศกสุขก็ไม่มีเราต้องเคลียร์เพื่อให้เกลียวเนี่ยเป็นไปตามรูปแบบของมันและทุกอย่างก็สงบเรียบร้อยเดี๋ยวฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายในชีวิตการเกิดมาของมนุษย์เราอยู่กันคนละ100 ปี เลย100 ปีแล้วเราก็ไม่รู้เรื่อง เมื่อไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยชีวิตของความเป็นจริงไม่มีอะไร นอกจากว่าถ้าเราไม่ได้ทำดีไว้กับแผ่นดินชื่อเราก็ถูกลืมสมัยก่อนคนทำดีก็ปั้นรูปกษัตริย์ไว้เราชมว่ากษัตริย์องค์นี้มีคุณูปการนั้นยิ่งใหญ่พระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชพระปิยะมหาราชเนี่ยเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์เป็นคุณูปการนั้นยิ่งใหญ่ ที่สร้างชาติรวมชาติให้เป็นหนึ่งเดียวในที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญ ความมีโชคมีชัยความเป็นคนไม่มีโรค จงประสบแก่ญาติโยมทั้งหลายผู้มีกายปกติจิตสะอาดผ่องใส ขอให้อยู่จนผ่านวัยทั้งสามไม่หลงลืมในเวลาใกล้จะตายไปสู่สุคติสัมปรายภพสร้างบารมีทุกภพทุกชาติจนกว่าจะสำเร็จมรรคผลนิพพานในที่สุดขอทุกท่านจงเจริญจงเจริญเจริญ